สอนทำ quest เคียวที่แสนยากให้ง่ายใน หนึ่ง นาทีแบบละเอียด ตอนนี้map FISCH กลับมา run วงการแล้ว ใครที่ยังไม่อยากพลาดเบ็ดดีๆ ก็ต้องไปหาซื้อได้ที่ร้าน Ddeed SHOP นะครับสำหรับการทำทุก quest เนี่ยจำเป็นจะต้องมีเวลพันนะครับ ส่วนใครมีแล้วก็ทำตามผมเลยนะครับ quest แรกก็คือใช้เบ็ดซุดนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางไปที่ซันสโตนนั่นเองนะครับ หลังจากที่มาที่ก่อนแล้วก็ให้มาที่รูตรงนี้นะครับที่ที่เอาไว้ซื้อโทเทม ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ถุงขยะในการตกนะครับ ซึ่งต้องตกให้ได้จนกว่าจะได้ buff charge นะครับ และต่อไปให้เรามาที่โลสลิดเวย์นะครับ แล้วเราก็มาที่หลุมตรงนี้ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ ก็คือหลุมที่เป็นบ่อสุดท้ายที่มีสกายล่าอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือบ่อคัมโซนั่นเอง ซึ่งตัวที่หาก็คือตัวนี้ และต้องติด buff วาร์นะครับ ก็คือต้องใช้เป็นเบสเจ้าตัวนี้นะครับ Rod of the Zenith นั่นเอง ต่อไป quest สุดท้ายเราจำเป็นจะต้องมาที่ Ancient Island นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องขึ้นไปที่บ่อน้ำ ซึ่งครั้งนี้ก็ต้องใช้เบสเป็น Rod of the Zenith เหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้จำเป็นจะต้องให้มันติด buff Blaze เพราะเราจำเป็นจะต้องหา buff สาม buff ในปลาตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องตกจนกว่าจะได้ปลาชื่อ Poppy ระดับ Legendary นะครับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องหาตัวที่มันมี buff วาร์ Shiny แล้วก็ Sparkling ในตัวเดียวกัน ซึ่งโอกาสออกมันยากมากนะครับ และนี่ก็คือปลาป๊อปปี้ที่มี buff ครบนะครับ เพียงแค่ตัวเดียวจากหลายร้อยตัวในกระเป๋าผม